ครม.อนุมัติงบกลาง 1,480 ล้าน ดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคา ขายสินค้าราคาถูกผ่านร้านค้ารถโมบายเป็นเวลา 90 วัน เมื่อวันที่ 18 มกราคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติงบกลางเงินสำรองจ่าย กรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็น ปี 2565 วงเงิน 1,480 ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคา ช่วยประชาชน ปี 2565 ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ โดยโครงการดังกล่าวนี้จะดำเนินในรูปแบบการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพให้แก่ประชาชนในราคาประหยัด มีระยะเวลาดำเนินการ 90 วัน มีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมบริหารจัดการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางจำหน่าย โดยจัดหาสถานที่จำหน่ายและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ ผ่านทางช่องทางอาทิ การจำหน่ายผ่านบริเวณร้านสะดวกซื้อ ห้างท้องถิ่น หรือตลาดพื้นที่สาธารณะ หรือลานอเนกประสงค์ และสถานีบริการน้ำมัน รวมจำนวนไม่น้อยกว่า 3,000 จุด ตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และภูมิภาค 76 จังหวัด และการจำหน่ายผ่านรถโมบายจำนวนไม่น้อยกว่า 50 คัน ตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 2. กิจกรรมการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ เพื่อจัดหาและจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพตามชนิด ปริมาณและราคาที่กรมกำหนด เช่น สินค้าเกษตร เนื้อไก่ ไข่ไก่ สินค้าอุปโภคบริโภค เป็นต้น จากสมาคมผู้ค้าปลีก ค้าส่ง ซัพพลายเออร์ในพื้นที่ เพื่อจำหน่ายในจุดจำหน่าย 3. กิจกรรมการประชาสัมพันธ์ เพื่อดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบในวงกว้าง ผ่านทางสื่อต่างๆ รวมทั้งจัดกิจกรรมรณรงค์กระตุ้นการบริโภค
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ